เผยเอกสารที่ตัวแทนซิโนฟาร์มพยายามติดต่อกับทางรัฐบาลไทยเพื่อจัดส่งวัคซีนจำนวน ยี่สิบ ล้านโดสให้ได้ภายในระยะเวลา สอง สัปดาห์ แต่ทว่าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้นนั่นก็คือไม่สามารถติดต่อกับทางด้านนายกรัฐมนตรี รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขของไทยได้ จากกรณีที่ตอนนี้ประเทศไทยกำลังประสบปัญหาขาดแคลนวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า และที่ผ่านมารัฐบาลไทยได้ออกมาชี้แจงว่ากำลังพยายามติดต่อซื้อขายกับวัคซีนหลายๆบริษัทเพื่อนำเข้ามาให้บริการแก่ประชาชนอย่างรวดเร็วและทั่วถึง แต่ล่าสุดก็ได้มีการเผยแพร่เอกสารที่อ้างอิงว่าบริษัทซิโนฟาร์ม เจ้าของผู้ผลิตวัคซีนซิโนฟาร์ม มีความพร้อมในการจัดส่งวัคซีนให้กับประเทศไทยจำนวน ยี่สิบ ล้านโดสได้ภายในระยะเวลา สอง สัปดาห์ แต่ทว่าตัวแทนบริษัทไม่สามารถติดต่อกับทางรัฐบาลไทยได้ โดยมีรายละเอียดสำคัญดังนี้นะครับ ตามที่บริษัทซิโนฟาร์ม ผู้ผลิตวัคซีนโควิด ผู้ผลิตวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า ยี่ห้อซิโนฟาร์ม ได้แต่งตั้งให้ Asia Health Service Limited นะครับ และบริษัท Bluestone Bio เป็นผู้จัดจำหน่ายวัคซีนดังกล่าวในภูมิภาคเอเชีย และต่อมาทางด้าน Bluestone ได้มอบหมายให้บริษัท เทลัส อาโกเทค เป็นผู้ดำเนินการติดต่อประสานงานและเสนอขายวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่ชื่อว่ายี่ห้อซิโนฟาร์มจำนวน ยี่สิบ ล้านโดสให้แก่รัฐบาลไทย วัคซีน ยี่ห้อและจำนวนดังกล่าวนั้นสามารถดำเนินการจัดส่งให้ได้ภายในระยะเวลา สอง สัปดาห์ นับจากวันที่มีการลงนามเซ็นสัญญาซื้อขายและชำระเงินเรียบร้อยแล้ว โดยบริษัท แอคแคป เอเซน จำกัดในฐานะพันธมิตรผู้เดียวในประเทศไทยของบริษัทเทลัสอาโกเทค ได้รับมอบหมายให้ประสานงานกับทางรัฐบาลไทย แต่ตลอดระยะเวลากว่า หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาแม้ว่าบริษัทจะพยายามติดต่อดำเนินการ ติดต่อกับทางท่านนายกรัฐมนตรีและท่านรองนายกรัฐมนตรี รวมถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขแล้ว แต่บริษัทก็ไม่สามารถที่จะเข้าถึงหรือเข้าพบเพื่อนำเสนอเอกสารพร้อมนำวัคซีนเสนอ จำนวนและยี่ห้อดังกล่าวได้ อย่างไรก็ตามทางด้านบริษัทได้รับทราบประกาศราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ผ่านทางราชกิจจานุเบกษาณวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งระบุถึงหน้าที่และอำนาจในการจัดหายาวัคซีนเวชภัณฑ์อุปกรณ์ทางการแพทย์และอื่นๆ ที่จำเป็นเพื่อการให้บริการทางการแพทย์และสาธารณสุข ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และสถานการณ์ฉุกเฉินอื่นๆ ทางบริษัทเห็นว่าวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า ยี่ห้อซิโนฟาร์มจำนวน ยี่สิบ ล้านโดส ซึ่งถูกจัดสรรไว้สำหรับราชอาณาจักรไทยนั้นยังสามารถดำเนินการจัดส่งได้ภายในระยะเวลาที่กล่าวมาข้างต้นได้ และน่าจะเป็นประโยชน์ต่อการดำเนินงานของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ในการจัดหาวัคซีนทางเลือกให้ได้อย่างรวดเร็วและเพียงพอต่อความต้องการ อย่างไรก็ตามมีรายงานข่าวอีกเช่นเดียวกันว่าขณะนี้ซิโนฟาร์มมี Authorized Representative นำเอกสารมายื่นทะเบียนแล้ว ชื่อ Biogenitech ซึ่งคาดว่าน่าจะได้ขึ้นทะเบียนเร็วๆนี้ ซึ่งโดยปกติหลังจากขึ้นทะเบียนได้ Biogenetech จะเป็นผู้จัดจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวคล้ายกับบริษัทไฟเซอร์ไทยแลนด์จำกัดหรือบริษัทซิกลิกจำกัดซึ่งเป็นผู้แทนโมเดอร์นาพอขึ้นทะเบียนได้จึงค่อยไปทำสัญญาซื้อขายต่อได้ส่วน แอส แคป ยังไม่มีปรากฏการณ์ในกรณีจัดซื้อวัคซีนมาก่อนคู่เจรจาที่ทราบว่า ก่อนหน้านี้มีเพียง Biogenetech กับ วีโนวาที่แย่งกันเป็นตัวแทนจำหน่ายของซิโนฟาร์มในประเทศไทยนะครับ